สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เรื่องเล่าฟังเพลิน วันนี้เสนอเรื่อง ตำนานพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ จากอดีตสู่ตำนานวันสิ้นโลกครับ คุณผู้ฟังครับ วันนี้จะชวนทุกท่านไปเจาะลึกเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในคติความเชื่อทางพุทธศาสนา ที่หลายคนอาจจะเคยได้ยิน แต่ไม่เคยทราบรายละเอียดอย่างลึกซึ้ง นั่นก็คือเรื่องราวของพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ครับ หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับคำนี้ แต่เมื่อนึกถึงพระพุทธเจ้า เราก็มักจะนึกถึงเพียงพระองค์ปัจจุบันนะครับ นั่นก็คือพระโคตมะพุทธเจ้า หรือพระพุทธเจ้าที่ประสูติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ซึ่งแท้จริงแล้วตามคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนา พระองค์ทรงเป็นพระพุทธเจ้าองค์ที่สี่ในยุคปัจจุบันนี้ครับ ตามคติความเชื่อในพุทธศาสนาแล้ว โลกและจักรวาลที่เราอาศัยอยู่นี้ไม่ได้คงอยู่ตลอดไป แต่มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ และแตกดับไปเป็นวัฏจักรที่ไม่มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดครับ ซึ่งเรียกว่าสังสารวัฏ หรือห้วงแห่งการเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสัตว์ทั้งหลาย สัตว์โลกทั้งปวงต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในสังสารวัฏนี้ และทางเดียวที่จะพ้นจากวัฏจักรนี้ไปก็คือ การเข้าสู่พระนิพพาน และการเข้าถึงพระนิพพานนั้นต้องอาศัยพระพุทธเจ้า ผู้เป็นศาสดาเอกที่ตรัสรู้ และเป็นผู้ชี้ทางครับ ในแต่ละกัป คือช่วงเวลาหนึ่งของโลก จะมีพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมากมาย แต่ในยุคปัจจุบันที่เราอาศัยอยู่นี้ ถือเป็นช่วงเวลาที่พิเศษและประเสริฐยิ่งครับ เพราะถูกเรียกว่า ภัทรกัป ซึ่งแปลว่ากัปที่เจริญ หรือกัปที่ประเสริฐ เนื่องจากเป็นกัปที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จมาบังเกิดถึงห้าพระองค์ มากกว่ากัปอื่นๆที่ผ่านมา ซึ่งนั่นหมายความว่า มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลายที่เกิดในยุคนี้ มีโอกาสที่จะได้พบกับพระพุทธเจ้า ได้ฟังพระธรรมคำสอน และได้เดินทางเข้าสู่พระนิพพานมากกว่าในกัปอื่นๆนั่นเอง และเพื่อที่จะเห็นภาพความยาวนานของหนึ่งกัปนะครับ ได้ชัดเจนขึ้น พระพุทธเจ้าได้ทรงเปรียบเทียบความยาวของหนึ่งกัปไว้ในพระสูตร โดยตรัสว่า หากมีภูเขาหินขนาดใหญ่เท่ากับหนึ่งโยชน์ หรือประมาณ สิบหก กิโลเมตร ทั้งยาว สิบหก กิโลเมตร สูง สิบหก กิโลเมตร แล้วมีผู้นำผ้าอย่างดีมาเช็ดภูเขาเพียงครั้งเดียวในทุกๆหนึ่งร้อยปี เมื่อผ่านเวลาไปนับร้อยนับพันล้านปี จนภูเขานั้นสึกกร่อนลง จนราบเรียบเสมอพื้นดิน ก็ยังไม่เท่ากับความยาวนานของหนึ่งกัปเลยครับ การเปรียบเทียบนี้สะท้อนให้เห็นว่า ช่วงชีวิตของมนุษย์นั้นสั้นเพียงแค่ชั่วพริบตา เมื่อเทียบกับกาลเวลาอันยาวนานของโลกและจักรวาล และยังเป็นอุบายให้เรานั้นเร่งทำความดีเพื่อที่จะได้หลุดพ้นจากสังสารวัฏเสียที ในภัทรกัปนี้ มีพระพุทธเจ้าสามพระองค์แรกได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้วนะครับ ซึ่งเรื่องราวของแต่ละพระองค์นั้น ก็ล้วนน่าอัศจรรย์และมีลักษณะที่แตกต่างกันไปตามยุคตามสมัย ได้แก่ องค์ที่หนึ่ง พระกกุสันทพุทธเจ้า พระองค์ทรงเป็นพระพุทธเจ้าองค์แรกในภัทรกัปครับ ทรงมีพระวรกายสูงใหญ่ถึงสี่สิบศอกหรือประมาณยี่สิบเมตร พระองค์ประสูติในตระกูลพราหมณ์อันมั่งคั่ง ทรงครองเรือนอยู่ สี่พัน ปีในปราสาทสามหลังที่มีนางกำนัลคอยรับใช้ถึง สามหมื่น คน ก่อนจะตัดสินใจออกผนวด และใช้เวลาบำเพ็ญเพียรเพียงแปดเดือนเท่านั้นก็ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าใต้ต้นไม้ซึก หลังจากนั้นก็ทรงแสดงพระธรรมโปรดสรรพสัตว์ทั้งหลาย และมีเรื่องราวปาฏิหาริย์มากมายอย่างเช่น การแผ่พระรัศมีที่สว่างไสวออกไปไกลกว่าสิบโยชน์หรือประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรเลยทีเดียว พระองค์ทรงประกาศพระศาสนาและโปรดสรรพสัตว์เป็นเวลาถึง สี่หมื่น ปีจึงเสด็จดับขันธปรินิพพาน องค์ที่สอง พระโกนาคมนะพุทธเจ้า พระองค์ทรงมีพระวรกายสูงลดลงมาเล็กน้อยที่สามสิบศอกหรือประมาณสิบห้าเมตร ทรงประสูติในตระกูลพราหมณ์เช่นกัน ทรงครองเรือนอยู่ สามพัน ปีในปราสาทสามหลังที่มีนางกำนัลถึง หนึ่งหมื่นหกพัน คน และทรงใช้เวลาบำเพ็ญเพียรเพียงหกเดือนก็ตรัสรู้ใต้ต้นมะเดื่อซึ่งถือว่าเร็วมาก พระองค์ทรงแสดงพระธรรมโปรดทั้งมนุษย์และเทวดา จนมีผู้บรรลุธรรมเป็นจำนวนมหาศาล หนึ่งในปาฏิหาริย์ที่สำคัญก็คือ การเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อเทศนาพระอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ให้กับเทวดาและพระมารดาในอดีต ซึ่งทำให้มีเทวดาตรัสรู้ธรรมนับหมื่นโกฏ หลังจากทรงสั่งสอนศาสนาอยู่ สามหมื่น ปี พระองค์ก็เสด็จดับขันธปรินิพพาน องค์ที่สาม พระกัสสปะพุทธเจ้า พระองค์ทรงมีพระวรกายสูง ยี่สิบ ศอก หรือประมาณ สิบ เมตร ทรงประสูติในตระกูลพราหมณ์ และทรงครองเรือนอยู่ สองพัน ปี ทรงมีปราสาทสามหลังเช่นกัน แต่ที่น่าทึ่งที่สุดก็คือ พระองค์ทรงใช้เวลาบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้เพียงเจ็ดวันเท่านั้น ซึ่งถือว่าเร็วที่สุดในบรรดาพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ในภัทรกัปนี้เลยครับ พระองค์ตรัสรู้ใต้ต้นไทร และทรงประกาศพระศาสนาเป็นเวลา สองหมื่น ปี จึงเสด็จดับขันธปรินิพพาน ซึ่งถ้าเราลองสังเกตจะพบว่ายิ่งเวลาผ่านไป พระพุทธเจ้าที่อุบัติขึ้นในยุคหลังๆ จะมีอายุและพระวรกายที่สั้นลงเรื่อยๆ ซึ่งตามความเชื่อแล้วเป็นเพราะศีลธรรมของมนุษย์ที่เสื่อมถอยลงไปตามกาลเวลานั่นเองครับ องค์ที่สี่คือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบัน พระโคตมะพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าที่พวกเราชาวพุทธนับถือและรู้จักกันดีนี้ได้ชื่อว่าเป็นองค์ปัจจุบัน ทรงมีพระชาติกำเนิดเป็นเจ้าชายสิทธัตถะโอรสแห่งศากยวงศ์ผู้ยิ่งใหญ่ ทรงมีพระวรกายสูงเพียงสี่ศอก และทรงครองเรือนอยู่เพียง ยี่สิบเก้า ปีเท่านั้น ซึ่งถือว่าน้อยที่สุดเมื่อเทียบกับพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆ แต่พระองค์ทรงใช้เวลาบำเพ็ญเพียรนานสุดถึง หก ปี จึงตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ครับ ในช่วงเวลา หก ปีแห่งการบำเพ็ญเพียรนี้ พระองค์ทรงเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ทั้งการทรมานตนเองด้วยการอดอาหาร การนั่งกลั้นลมหายใจ และการลองผิดลองถูกกับสำนักต่างๆ แต่ก็ยังไม่บรรลุธรรมสักที จนกระทั่งพระองค์ทรงค้นพบทางสายกลาง และใช้เวลาเพียงไม่กี่วัน ก็สามารถตรัสรู้ธรรมได้ในที่สุด หลังจากนั้น พระองค์ทรงสั่งสอนพระธรรมเป็นระยะเวลา สี่สิบห้า ปี และเสด็จดับขันธปรินิพพานเมื่อพระชนมายุได้ แปดสิบ พรรษา ซึ่งถ้าเราสังเกตจากเรื่องราวของพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์ที่ผ่านมาครับ จะเห็นได้ว่า ยิ่งกาลเวลาล่วงเลยผ่านไป พระพุทธเจ้าที่อุบัติขึ้นในยุคหลังๆ จะมีอายุขัยและพระวรกายที่สั้นลงเรื่อยๆ และระยะเวลาในการบำเพ็ญเพียรเพื่อตรัสรู้ ก็ใช้เวลานานมากขึ้น ซึ่งตามความเชื่อแล้ว เป็นเพราะศีลธรรมของมนุษย์ที่เสื่อมถอยลงมาตามกาลเวลา ทำให้การบรรลุธรรมนั้นเป็นไปได้ยากขึ้นมากนั่นเองครับ และพระพุทธเจ้า องค์ที่ห้า พระศรีอริยเมตไตร พระศรีอริยเมตไตรหรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าพระศรีอาน พระองค์ยังไม่เสด็จมาบังเกิดนะครับ แต่ก็มีคำทำนายว่าจะเสด็จมาในอนาคต ตามคำทำนายนั้น พระองค์จะเสด็จมาบังเกิดในยุคที่เรียกว่ากลียุค ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ศาสนาพุทธของพระโคตมะพุทธเจ้านั้นเสื่อมถอยลงจนสิ้นสุด ผู้คนจะขาดศีลธรรม เกิดความวุ่นวายและสงคราม ผู้คนจะล้มตายจำนวนมาก จนเลือดนองท้องช้าง แต่เมื่อพ้นจากยุคกลียุคแล้ว โลกก็จะกลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้ง และพระศรีอริยเมตไตรจะเสด็จมาตรัสรู้ และนำพาโลกเข้าสู่ยุคที่รุ่งเรืองที่สุดครับ เป็นยุคที่มนุษย์จะกลับมามีอายุยืนยาว และมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงอีกครั้ง ผู้คนจะมีจิตใจดี และพระศาสนาจะเจริญรุ่งเรืองอย่างถึงขีดสุด ทำให้ชาวพุทธจำนวนมากตั้งจิตอธิษฐานว่า หากไม่นึกถึงพระนิพพานในชาตินี้ ก็ขอให้ได้เกิดอีกครั้งในยุคของพระศรีอริยเมตไตร เพื่อจะได้พบกับพระองค์ และได้ฟังพระธรรมคำสอนอันยิ่งใหญ่ครับ เรื่องเล่าฟังเพลิน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ หากท่านชอบเรื่องนี้ ฝากกดไลค์หรือกดติดตามจะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ